ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขณะใกล้ตายสภาพจิตใจของคนเราเป็นอย่างไร เรื่องความตายชาวโลกมีความเห็นต่างกันสามแบบ บางคนบอกว่าถ้าสมองตายหรือสมองหยุดทำงาน ก็ถือว่าตายกรณีนี้ในทางพระพุทธศาสนาถือว่ายังไม่ตาย เพราะสมองเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ใจเขายังรับรู้อยู่ภายใน เขายังไม่ตาย กรณีที่สองคือลมหายใจหยุดหรือสิ้นลม ประเด็นนี้เกือบทั้งโลกถือว่าตายแล้ว แต่เคยมีข่าวว่าเอาร่างใส่ลงไว้ แล้วสวดไปสองสามวัน อยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาแล้วอยู่ต่อเป็นปีๆก็มี อาการสิ้นลมส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือตาย ทางการแพทย์ถือว่าหยุดหายใจ เพียงไม่กี่นาทีก็ตายแล้ว สมองขาดออกซิเจนไปเลี้ยงก็ต้องตายแล้ว แต่มีบางกรณีแค่เกิดการชะงักงันบางส่วน เราลองนึกถึงเต่าจำศีล ทำไมเต่าจำศีลอยู่ได้หลายเดือน หรือพวกกบเขียดในหน้าแล้ง ก็จำศีลได้เป็นเดือนๆอย่างนี้คือการลดเมตาบอลิซึมทางร่างกาย จนเหลือต่ำที่สุด จนกระทั่งแค่การซึมของออกซิเจนผ่านผิวหนัง ก็พอจะหล่อเลี้ยงให้เซลล์ต่างๆไม่ตาย ยังคงสภาพอยู่ได้ กรณีแบบนี้ก็อยู่ในภาวะที่คล้ายๆกัน คือเผอิญเกิดภาวะพิเศษ ที่อัตราเมตาบอลิซึมของเขาลดต่ำที่สุด ออกซิเจนเข้าไปเบาๆ ลมอาจจะไม่ขาดทีเดียว แต่น้อยกว่าทั่วไปจนกระทั่งสังเกตไม่ได้ เลยคิดว่าสิ้นลมแล้ว แต่ความจริงลมยังเดินอยู่อย่างเบาบางมาก รวมทั้งได้รับออกซิเจนทางผิวหนังด้วย ก็เลยอยู่ได้ แต่มีเพียงหนึ่งในล้าน คราวนี้มาถึงกรณีที่คนตายกันแล้วบ้าง พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านปฏิบัติธรรม จนกระทั่งไปเห็นว่าวิญญาณหรือกายละเอียด หลุดจากขั้วต่อที่ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของใจ พอหลุดออกมาจากขั้วแล้ว ก็ไม่มีอะไรเชื่อมโยงอีก คือทิ้งฐานไว้ ทิ้งกายหยาบแล้วหลุดออกไปเลย อาการทางหยาบที่เรามองเห็นเวลาจะตาย คือเขาจะหายใจสามเฮือกเหมือนคนจะจมน้ำ แล้วตัวก็ยุบลงไป อย่างนี้กายละเอียดหลุดจากขั้วแล้วตายสนิทไม่ต้องไปดูลมว่าหยุดหรือไม่หยุดสมองตายหรือไม่ตายขึ้นมาสามเฮือกแล้วยุบลงไปเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเอานิ้วไปอังดูที่จมูกไม่มีลมหายใจแล้วชีพจรราบเรียบคลื่นสมองราบเรียบสัญญาณชีวิตทั้งหมดหยุดลงกายละเอียดก็ไปหาที่เกิดใหม่ตามแรงบุญแรงบาปที่ได้สร้างเอาไว้ถ้าคนไหนสร้างบุญไว้ดีใจเป็นบุญกุศลอาการสามเฮือกจะเป็นแบบเหมือนกับค่อยๆสิ้นลมไปอย่างสงบนุ่มนวลคนไหนที่ทำบาปทำกรรมเอาไว้เยอะสามเฮือกจะรุนแรงบางทียังไม่ทันจะสามเฮือกเกิดอาการประสาทหลอนว่ามีคนจะมาทำร้ายมีอะไรมาขู่ให้ตกใจกลัวมีภาพมีเสียงหลอนนั่นเป็นคตินิมิตมาบีบคั้นเช่นมีภาพของภูมิที่จะไปเกิดในนรกมาแสดงให้เห็นก็ตกอกตกใจกลัวถึงตอนจะสามเฮือกก็เหมือนโดนกระชากหลุดไปอย่างรุนแรง เมื่อตายแล้วเรากำหนดชะตาชีวิตหลังความตายได้หรือไม่ ชีวิตหลังความตายถ้าหากว่าไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าหรือไปนรกเป็นเปรตอสุรกายนั้นเป็นช่วงเสวยผลบุญผลบาปมีกายละเอียดทั้งเทวดาและสัตว์นรกเวลากายละเอียดประกอบกรรมแล้วมีผลเหมือนกันแต่มีผลน้อยกรณีของสัตว์นรกแทบไม่มีโอกาสทำกรรมดีเลยเพราะว่าถูกเชือดเฉือนหั่นสับถูกทำร้ายตลอดเวลาเป็นช่วงที่เสวยผลบาปจนกว่าวิบากกรรมจะเบาบางจากมหานรกก็มาอุสธนรกขุมบริวารพ้นจากอุสธนรกก็มาอยู่ที่ยมโลกพ้นจากยมโลกแล้วก็มาเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบ้าง แต่ตอนที่มีกายหยาบไม่ว่าเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตอนที่มีโอกาสในการสร้างบุญสร้างกรรมได้อีกถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานโอกาสสร้างกรรมเยอะกว่าสร้างบุญแต่ไม่ใช่สร้างบุญไม่ได้พระโพธิสัตว์บางชาติเกิดเป็นสัตว์ก็ยังทำความดีได้แต่ไม่เท่ามนุษย์เพราะมนุษย์ทำความดีได้มากที่สุดแต่ถ้าทำบาปก็ที่สุดเช่นกันชนิดที่สร้างอนันตริยกรรมจนธรณีสูบได้ ส่วนกายละเอียดที่พอมีโอกาสทำความดีบ้างก็คือพวกเทวดาหรือนางฟ้าเพราะไม่ต้องไปโดนทรมานเหมือนในนรกเทวดายังมีโอกาสฟังธรรมในวันพระก็ไปที่สุธรรมาเทวสภาในชั้นดาวดึงส์ไปฟังธรรมไปบูชาพระเขี้ยวแก้วในจุฬามณีเจดีย์เป็นต้นหรือว่าจะนั่งสมาธิก็ทำได้แต่ผลไม่เท่ามนุษย์เพราะว่ามนุษย์มีกายหยาบทำอะไรแล้วแรงกว่าแต่เทวดาเป็นกายละเอียดทำแล้วมีผลบ้างเหมือนกันแต่ไม่มาก สาเหตุการตายในทางพระพุทธศาสนามีกี่ประเภทแล้วมีอะไรบ้าง มีทั้งหมดด้วยกันสี่ประเภทก็คือ หนึ่ง สิ้นอายุ อายุมนุษย์เรานี้โดยเฉลี่ยคือ เจ็ดสิบห้า ปี ถ้าในครั้งพุทธกาลคือ หนึ่งร้อย ปี ซึ่งจะเห็นว่ามีพระอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเยอะเลย เช่นพระอานนท์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี พระมหากัสสปะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี บางรูปถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สำหรับอายุเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ปีนี้ ถ้าปล่อยให้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน หรือเกิดโรคระบาด เช่น มาลาเรีย โรคหาหรือกาฬโรค อายุเฉลี่ยมนุษย์อาจเหลือไม่ถึง แต่ถ้าดูแลสรีระดีๆ ก็อยู่ได้เฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ปี ถ้าดูแลไม่ดีปล่อยให้มีโรคระบาด หรือมีสงครามเกิดขึ้น ก็ตายก่อนวัยแน่นอน เป็นการตายอีกแบบหนึ่ง ส่วนเรื่องการแพทย์ก้าวหน้ามียาช่วย มีเครื่องช่วยหายใจ เวลาป่วยไข้มีการดูแลพิเศษ ก็อาจจะดึงอายุขัยให้ออกไป สัก แปดสิบ ปีได้ แต่โดยสรีระจริงๆ คือ เจ็ดสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นเมื่อครบกำหนดตามสรีระก็ตาย ดังที่เราเห็นในปัจจุบันที่ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา สอง สิ้นกรรม คือกรรมที่ทำให้เกิดมาในภาวะนั้นหมดลง พอหมดกรรมก็ตาย คำว่าสิ้นกรรมมีสองแบบ ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ถ้ากรณีกรรมดีจะเรียกว่าสิ้นบุญ หมดบุญ เช่น สมมุติไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์ เช่น สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดามีอายุ หนึ่งพัน ปีสวรรค์ บางคนอยู่บนโลกทำบุญนิดเดียว แต่เผอิญทำบุญเสร็จแล้ว ใจกำลังปลื้มในบุญแล้วก็ตาย บุญนั้นเลยส่งผลก่อน เป็นอาสันกรรม คือกรรมใกล้ตายให้ผลก่อน ส่วนกรรมไม่ดีอย่างอื่นมีอีกตั้งเยอะ ยังอยู่ข้างหลัง ก็เลยไปเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อายุเทวดาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่ได้ หนึ่งพัน ปีทิพย์ แต่ทำบุญมานิดหน่อย อยู่ได้แค่สองปีสวรรค์ก็หมดบุญ จุติร่วงลงมาเลย ถ้าทำกรรมไม่ดีไว้เยอะ จากเทวดาก็ลงนรกเลย อย่าคิดว่าเป็นเทวดาต้องมาเกิดเป็นคน แล้วทำบาปค่อยตกนรกไม่ใช่ ถ้าทำบาปไว้เยอะ แต่มีบุญนิดหน่อย ถ้าบุญส่งไปเป็นเทวดาหรือนางฟ้า พอหมดบุญจากเทวดาหรือนางฟ้า ก็ลงนรกได้เลยอย่าประมาท นี่คือกรณีสิ้นบุญ คนก็เหมือนกันอายุโดยสังขารอยู่ได้เจ็ดสิบห้าปีแต่บางทีอยู่ได้แค่สองขวบสามขวบแล้วหมดบุญก็ตายไปก่อนวัยอันควรส่วนกรณีที่ไปเกิดในภูมิไม่ดีเช่นไปตกนรกและควรต้องอยู่ในนรกห้าร้อยปีนรกแต่บาปที่ทำไว้มีไม่มากเพียงแต่ว่าก่อนตายบาปให้ผลก่อนจึงไปลงนรกไปรับกรรมอยู่แค่สามปีห้าปีนรกพอกรรมหมดก็พ้นจากขุมนรกนั้นมาได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ครบช่วงอายุของภพภูมินั้นก็ได้ สาม สิ้นอายุและสิ้นกรรมคือหมดทั้งสองอย่าง สี่ ตายเพราะกรรมตัดรอน คือบุญยังไม่หมดสังขารยังอยู่ได้ยังไม่หมดอายุบุญในตัวก็มีเพียงพอแต่เผอิญวิบากกรรมในอดีตชาติใดชาติหนึ่งได้ส่งผลคืนเราเวียนว่ายตายเกิดมานับชาติไม่ถ้วนทำกรรมดีกรรมชั่วไว้เยอะไม่ใช่ว่าตายแล้วเอากรรมดีกรรมชั่วมาหักลบกันได้เหมือนบัญชีธนาคารเอาตัวแดงตัวดำมาหักลบกันแล้วเหลือตัวดำก็ไปขึ้นสวรรค์เหลือตัวแดงก็ไปลงนรกแต่การให้ผลของกรรมมันซับซ้อนพระพุทธเจ้ายังบอกว่าเป็นเรื่องอจินไตยคือใช้สมองคิดก็เป็นบ้าต้องเป็นผู้ที่มีญาณทัศนะถึงจะไปรู้ไปเห็นได้ดังนั้นกรรมในอดีตที่เราทำไว้ก็เหมือนเป็นระเบิดเวลาที่ซุกซ่อนอยู่พอได้จังหวะก็ระเบิดตูมกรรมมาตัดรอนทำให้ตาย แล้วกรรมตัดรอนมีทั้งกรรมในอดีตชาติและกรรมในปัจจุบันไม่ใช่กรรมในอดีตอย่างเดียวเกิดมาในชาตินี้ไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนทั้งกินเหล้าเสพยาเสพติดอดหลับอดนอนเล่นเกมสามวันสามคืนสุดท้ายช็อกตายนี่คือกรรมปัจจุบันตัดรอนเพราะความประมาทสาเหตุการตายประมวลได้สี่อย่างใหญ่ๆแบบนี้ การฆ่าตัวตายเป็นบาปหรือไม่และมีวิบากกรรมอย่างไร ฆ่าตัวตายเป็นบาปบาปเหมือนฆ่าคนจะฆ่าตัวเราเองหรือฆ่าคนอื่นก็ฆ่าคนเหมือนกันอย่าไปทำ แล้วทำไมเวลาเกิดใหม่จึงจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ พอเรามาเกิดลมชวาตะจะทำให้เราจำอดีตไม่ได้แต่ให้เรารู้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเหมือนมีกฎที่คุมอยู่ทำไมคนถึงคลอดลูกออกมาเป็นคนไม่คลอดลูกออกมาเป็นลิงทำไมมะม่วงไม่ออกลูกเป็นมะพร้าวเป็นเพราะมีพีชนิยามคุมไว้พีชนิยามนี้กำกับไว้ว่าไม่ว่ามนุษย์จะมาจากเทวดานางฟ้าหรือว่าเพิ่งพ้นกรรมจากนรกก็ตามพอมาเกิดก็จะลืมภาพเก่าลืมความทรงจำแต่ว่ามีข้อยกเว้นอยู่มีคนอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จำอดีตชาติได้ กฎที่คุมอยู่จะเปรียบให้พอเข้าใจ ก็เหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เซตอยู่นั่นเอง แล้วโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีบั๊กไหม ไม่ว่าโปรแกรมอะไรก็ตาม สุดท้ายมีจุดบกพร่อง ยังมีบั๊กอยู่ ถ้าคอมพิวเตอร์ไม่มีบั๊กเลย จะต้องมี hang ที่ hang เพราะเจอบั๊กพอดี ถึงเกิดอาการพิเศษขึ้นมาเป็นกรณียกเว้น คล้ายกับการที่บางคนไม่ลืมอดีต จำอดีตชาติได้ ขอคำแนะนำในการรับมือกับความตาย วิธีที่ดีที่สุดคือตายแล้วต้องไปเกิดในสุคติภพ อย่าไปเกิดในทุคติภพเด็ดขาด เพราะว่ามันน่ากลัว เราเกิดเป็นทุกข์แค่ไหนก็ยังดีกว่าไปเป็นสัตว์ แม้แต่เป็นคนชั้นล่างสุดก็ยังดีกว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงด้วยซ้ำไป เช่น สุนัขที่ราคาแพงๆ ที่เขาเลี้ยงอยู่ในบ้านหรูๆ นั่งรถเก๋งแพงๆ ก็เป็นได้แค่สุนัข จะมาสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนคนไม่ได้ จะให้บรรลุธรรมเหมือนมนุษย์ก็ทำไม่ได้ ต่อให้เป็นพญานาคมีฤทธิ์แปลงกายได้ หรือแปลงเป็นมนุษย์ก็ได้ พระพุทธเจ้ายังไม่อนุญาตให้บวชเลย เพราะว่าไม่สามารถบรรลุธรรมได้ เป็นมนุษย์ประเสริฐที่สุดแล้ว เราละโลกไปแล้วสำคัญที่สุด ต้องไม่ไปเกิดในอบาย ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก ไม่ไปเด็ดขาด มีแต่ต้องไปเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา หรือพรหมเท่านั้น ซึ่งจะได้อย่างนี้ต้องทำง่ายๆสองข้อคือ หนึ่ง อย่าทำบาปอกุศลเด็ดขาด สอง ทำบุญกุศลเยอะๆ ทั้งทาน ศีล ภาวนา สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ